สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Payday 2 นะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายสกิลหมวดต่อมาหมวดที่ สาม นะครับ ชื่อหมวดว่า Technician นะครับ โดยจะมี สาม ประเภทนะครับผม ประเภทที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสาย Engineer สายป้อมปืน ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นสายสำหรับคนที่ชอบเจาะนะครับผม Breacher ส่วนประเภทที่ สาม สายยิงเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เราจะมาเริ่มประเภทหนึ่งกันนะครับ ก็คือ Engineer สายป้อมปืนโดยเฉพาะ โดยขั้น basic เนี่ย อ่าสกิลแรก จะลดการวางของ SentryGun เนี่ยลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือเราจะวาง SentryGun เนี่ยได้ไวขึ้น ส่วนขั้น Ace นะครับ ป้อมปืนของเราเนี่ยจะมีโล่มาติดตั้งให้นะครับ ช่วยในการทำให้ป้อมปืนเนี่ยไม่โดน damage บ่อยจนเกินไปนะครับผม เพิ่มในเพิ่มความถึก เพราะว่าป้อมปืนของเราเนี่ยมีเลือดด้วยนะครับผม ถ้าโดนยิงจนพังเนี่ย คุณไม่สามารถเก็บมาใช้ต่อได้นะครับ ส่วนที่สอง ป้อมปืนของเราเนี่ยจะเพิ่มความแม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดอัพเป็นขั้น Ace นะครับ SentryGun เนี่ยจะหันได้เร็วขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบวกกับป้อมปืนของเราเนี่ยมีกระสุนเพิ่มมากขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือยิงได้นานขึ้นนั่นเอง ส่วนต่อมาครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม ลดการวางของ SentryGun เนี่ยลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนขั้น Ace เนี่ยจะเพิ่มเลือดให้กับ SentryGun เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถึกขึ้น ส่วนเหตุที่สามเนี่ย Engineering คืออันเนี้ยจะมีป้อมปืนอีกอันนึงก็คือเวอร์ชันของ Noisy ก็คือเป็นป้อมปืนเก็บเสียง ทำให้ป้อมปืนของเราเนี่ยไม่ไม่ตกเป็นเป้าหมายของตำรวจนะครับ ส่วนขั้น Ace เนี่ย ป้อมปืนของเราสามารถใช้กระสุน เอ พี ราวได้นะครับผม ซึ่งการใช้โหมดเนี้ยทำให้ fire rate ของป้อมปืนเนี่ยยิงช้าลงขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะเพิ่ม damage ให้เพิ่มกับป้อมปืนเนี่ย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีหนำซ้ำป้อมปืนของเราเนี่ยสามารถยิงศัตรูประเภทโล่ได้ พวก shield พวกนี้ยิงสามารถทะลุได้ ถือว่าค่อนข้างดี ส่วนต่อมาเนี่ยการวางอุปกรณ์ต่างๆอ่ะที่ไม่ใช่แค่ SentryGun อย่างเดียวอ่ะรวมถึงกระสุนกระเป๋ากระสุนยาพวกนี้เราจะวางไว้ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนขั้น Ace เนี่ยคุณสามารถพกอุปกรณ์เนี่ยได้สองอันนะครับผม แต่อุปกรณ์ที่คุณพกอันที่สองเนี่ยมันจะหายไปครึ่งหนึ่งนะ อย่างเช่นอ่าอันแรกเนี่ยผมพก SentryGun ไป ส่วนของอันที่สองเนี่ยผมพกอ่า First Aid ไป สมมติ First Aid เนี่ยมันมีประมาณถ้าจะไม่ผิดถ้าอัพเต็มเนี่ยประมาณ สิบสี่ ซึ่งมันจะหายไปครึ่งหนึ่งมันจะเหลือเจ็ดก็ต้องเลือกใช้ดีๆนะ ส่วนขั้นสุดท้าย อ่า basic เนี่ย คุณจะได้ป้อมปืนมาอันหนึ่ง อ่า ต่อไปขั้น Ace เนี่ย ก็คือได้มาเพิ่มอีกสองอันนะครับผม โดยปกติถ้าไม่ได้อัพเลยเลยเนี่ย จะพกได้แค่อันเดียว แล้วมากสุดก็คือสี่ ส่วนสายต่อมา สายเจาะ โดยสกิลแรกเนี่ย คุณจะซ่อมเครื่องเจาะไวขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดเวลาในการเจาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนขั้น Ace เนี่ย คุณจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่เครื่องเจาะของคุณเนี่ย restart เองเมื่อมันพัง โดยสกิลเนี้ยไม่มีผลต่อเลื่อยนะ tier สองเนี่ย สาย ซี โฟร์ ระยะของ trip mine เนี่ย จะระเบิดกว้างขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนขั้นเอกเนี่ยจะ damage แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้ อ่าลดเวลาในการเจาะลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเป็นขั้นเอ็ดเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับผมเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบ สกิลนี้ไม่มีผลกับเลื่อยเหมือนเดิมนะ ส่วน tier สาม คุณจะได้รับ trip mine เพิ่ม อีก สี่ อัน แล้วก็ชาร์จเนี่ย ก็คือ ซี โฟ ชาร์จเนี่ย อีก หนึ่ง อัน ซี โฟ ชาร์จก็คืออะไร ก็คือเอาไว้สำหรับที่ไปวาง object ต่างๆ ที่เอาไว้สำหรับระเบิดประตู ระเบิดตู้เซฟ ระเบิดพวกประตูต่างๆ อะไรเงี้ย มันต้องใช้อันนั้น คือ ซี โฟ เนี่ย มันจะมี สอง แบบ แบบที่หนึ่งก็คือ trip mine มันเอาไว้สำหรับวางตามมุมต่างๆนะครับ โดย trip mine เนี่ยมันจะมีสามารถปรับได้ สอง โหมด โหมดที่หนึ่งก็คือ explosion ก็คือจะเป็นเลเซอร์สีแดงๆ เวลาเราวางเนี่ย ซึ่งก็ตรงตัวสีสีแดงก็คือเวลาศัตรูวิ่งผ่านเนี่ย ระเบิดแน่นอนบึ้ม ส่วน มันจะมีโหมดอันหนึ่งก็คือสีฟ้าสีน้ำเงิน มันเอาไว้สำหรับใช้ด่านพวก stealth เวลาศัตรูเนี่ยเดินผ่าน trip mine ของเราในโหมดของ เซนเซอร์เนี่ยจะเป็นโหมดเซนเซอร์ มันจะ tag ศัตรูจะเป็นแบบว่ากรอบสีแดงๆเลย เราจะรู้เลยแล้วมันจะดังตีดเนี่ย มันเตือนขึ้นมันจะมันจะเตือนเรา เราจะได้รู้ว่าศัตรูอ่ะเดินผ่านตรงไหนในโหมด stealth ถือว่า ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ก็ใช้ดีๆเนาะสามารถปรับได้ กด F ตรง trip mine เนี่ยอ่า ส่วนขั้นเอ็นอ่ะเหมือนเดิมเลยเพิ่ม ซี โฟ ชาร์จสองอัน แล้วก็ trip mine อีกเจ็ดอัน trip mine เยอะมาก ส่วนต่อมา อันนี้สกิลเนี้ย จะมีโอกาส เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ restart เองของมันเองอะเวลามันพังเนี่ย อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกอันเก่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เป็น สามสิบ และขั้นเอ็นอ่ะ มันจะปลดล็อกสกิล Ability ก็คือ เมื่อมันพังเนี่ยที่เจาะเราพังเนี่ยเราสามารถเอาอาวุธประเภทตีเนี่ยไปตีเครื่องเจาะได้จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มัน จะทำงานต่อแต่เราจะสามารถตีได้แค่ครั้งเดียวนะ สมมุติว่า พัง ปุ๊บคุณไปตีมัน แล้วมันไม่ไม่ไม่ซ่อมให้ก็คือ คุณไม่สามารถตีได้แล้วก็คือคุณต้องกดซ่อมเอง นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอา melee ไปตีมันนะแล้ว โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณผ่านมันจะไม่ต้องซ่อมเลยมันจะทำงานต่อเองเลยโดย skill นี้ไม่มีผลต่อเลื่อยเหมือนเดิมนะ ส่วนสายต่อมาคือ Fire Trap อันนี้จะใช้คู่กับ Tripwire ก็คืออา Tripwire เนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์ใหม่ก็คือไฟ ผมไฟเนี่ยอยู่ประมาณสิบวิในระยะสี่เมตรเมื่อตำรวจมาโดนและถ้าเกิดอัพขั้น Ace เนี่ย จะมีเอฟเฟกต์ไฟเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์นะคืออีกสิบวิเป็นยี่สิบวิ แล้วเรดาร์ระยะเนี่ยเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณหกเมตรประมาณนี้ ส่วนสายต่อมา Oppressor สายยิงเหมือนกัน ขั้น basic เนี่ยก็คือเพิ่มความแม่นแปดแต้มให้ทุกปืน แล้วก็ขั้น Ace เนี่ยก็คือเพิ่ม เพิ่มความนิ่งให้สิบหกแต้มทุกปืน ส่วน tier สองเนี่ยทุกครั้งทุกทุกครั้งที่คุณยิงเนี่ยจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ให้ศัตรูเนี่ยกลัว เว้นแต่พวกประเภทโบลโซเซอร์ แล้วก็กัปตันวินเทอร์ที่มันเป็นโล่ที่มันเป็นโล่อะไรที่มันแบบโล่ใหญ่ๆที่มันเป็นล้อมรอบอะไรพวกเนี้ย ใช่อันนี้คือเว้นพวกนั้น แต่เกิดอัพขั้น Ace เนี่ย ก็เพิ่มโอกาสอีกเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่อมา Fire Control เพิ่มความแม่นให้กับอาวุธอะสิบสองแต้มระหว่าง hip fire ส่วนขั้น Ace ก็เพิ่มความแม่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อยิงระหว่าง ระหว่างวิ่งระหว่างเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอะไรพวกเนี้ยส่วน tier สามคุณสามารถ hip fire คุณสามารถวิ่งแล้วยิงได้เอาง่ายๆอันนี้ วิ่งแล้วยิง ส่วนขั้น Ace เนี่ย เมื่อฆ่าเมื่อฆ่าศัตรูสองตัวด้วยประเภทอาวุธ เอส เอ็ม จี แอล เอ็ม จี หรือ Assault Rifle พวกเนี้ยหรือ Special Weapon เนี่ย ในโหมดของ Auto เนี่ย คุณจะได้ครั้งต่อไปเนี่ยคุณจะได้ reload ไวขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บนนั้นเนี้ยมันจะลดแต้ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบ นัดของกระสุนนั้นก็คือเอาง่ายๆสมมติว่าผมเล่นปืน แอล เอ็ม จี แม็กหนึ่งเนี่ยมีสองร้อยนัดเท่ากับว่าผมโดนหักแต้มไปอ่ะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดนหักไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะ reload ไวขึ้นแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างกันหรอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่อีกอย่างก็ บอกว่า perk เนี้ย ลดได้ต่ำสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกระสุนเกมนี้มันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะหรือมันมีก็ไม่รู้เหมือนกัน เนาะ จริงๆก็ reload ไวหมดแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแทบจะดูไม่ออกหรอก ส่วนต่อมา สาย basic ก็อันนี้ พวกปืน เอส เอ็ม จี เอ็ม จี เหมือนพวก Assault Rifle เนี่ยจะได้ สิบห้า นัด ต่อหนึ่ง magazine ก็คือเพิ่ม สิบห้า นัดน่ะในหนึ่งแม็ก ส่วนต่อมาขั้น Ace เนี่ย ปืนของคุณเนี่ย สามารถยิงทะลุศัตรูพวกเป็นเกราะได้ที่มันไม่ใช่พวกโล่นะ ตรงเกราะตรงอกอ่ะไม่ได้ ที่มันแบบยิงแล้วมันไม่เข้าอ่ะ แต่ไม่ใช่พวกตำรวจที่มันถือโล่อะไรพวกนี้นะมันยิงไม่ได้ แล้ว skill เนี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ปรับให้เข้ากับพวกแบบอาวุธอาวุธขว้างอะไรพวกเนี้ย เออพวกดาวกระจายพวกเนี้ยไม่สามารถปาทะลุได้ ส่วน tier สุดท้ายอ่า skill นี้ขั้น basic เนี่ย เราจะได้โบนัส damage สามสิบเปอร์เซ็นต์จากการยิง headshot แล้วไอ้โบนัสเนี้ย ที่ได้จากการยิงหัวเนี่ย มันจะ ทำงานก็ต่อเมื่อเรายิงบริเวณร่างกายตรงอกอะไรพวกเนี้ย สามสิบโบนัส damage เนี่ยมันจึงถึงจะทำงานนะ ไม่ใช่ว่าเรายิงหัวแล้วเราไปยิงหัวตัวอื่นน่ะตัวเนี้ยจะไม่ทำงาน มันจะ active แค่อาวุธพวก เอ เอ็ม จี อะไรพวกเนี้ย เอ็ม จี Assault อะไรพวกเนี้ยหรือหรือ Special อาวุธพิเศษ ส่วนขั้น Ace เนี่ยเหมือนเดิมเลย แค่เพิ่มมาเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แรงขึ้นจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับสกิลสาย Technician นะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองไปคิดดูนะว่าเราควรเล่นสายไหน เราจะเล่นสายป้อมปืนดีไหม แล้ววางป้อมปืนยิงสบายๆไม่ต้องทำอะไรเติมกระสุน เก็บกระสุน หรือใครชอบสาย เจาะสายวาง ซี โฟร์ พวกนี้ หรือสายยิงอะไรพวกนี้ก็ลองไปปรับแต่งกันเอาดูนะอ่าสำหรับคลิปต่อไปเนี่ย ผมจะมาอธิบายสกิลของสาย Ghost ก็ตามชื่อเลย Ghost เนี่ยก็คือสาย stealth ล้วนๆเลย เนี่ย สาย stealth ล้วนๆเลยนะครับ ก็ ถ้าใครอยากรู้สกิลพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ครับผมก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปอธิบายสกิล Technician นะครับผมสายป้อมปืน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะ ถ้าผมให้ข้อมูลบางอย่างผิดพลาดเนี่ย ก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถมาให้ข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมกันได้ด้วยนะ เผื่อบางทีผมพูดไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ครอบคลุมมากเนี่ยก็มาเพิ่ม มาตอบคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับผมก็รอติดตามชมคลิปหน้านะครับผม ก็สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย